มีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมา ดูเจ็บช้ำทรวงอุรากว่าที่เคย มันพยายามตามรักสามเชยแต่สุดท้ายดันมาเกยตื่นน้ำตาย จงจำไว้ ว่ารักใคร
ก็ สวัสดีนะครับนักเรียนที่เพิ่งเข้ามานะครับ ตอนนี้ นะ ตอนนี้ก็เข้ามาพอการ การพอสมควรแล้วนะครับ ก็เราก็จะมาเริ่มเรียนกัน นะครับคลิปที่ครูเปิดการยิงประตูไปให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ เป็นอ่าคลิปการยิงประตู แต่เสียงภาคอาจจะนรกนิดหน่อยนะครับ จากขอบขอบสนามนะครับ อ่ามีการพูดหยาบคายประการใดครูก็ขอโทษนักเรียนด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ได้อ่า เพื่ออรรถรสแล้วกัน อ่า วันนี้ เราก็จะมาเรียนเรื่องเอ่อ อ่าการการยืนตำแหน่งนะครับ การยืนตำแหน่งการเล่นในฟุตบอลนะครับ ก็จะ
ตัวฉันไม่เคยเรียนรู้มาก่อน
พรีเมียร์ลีกบล็อก
แม้บังอ่อนจะทำร้ายจนอกตรม
แจ้งเตือนบล็อกครูมาอีกแล้ว เอาไงดี
ดวงใจของฉันช่างแสนระบมด้วยพิษร้ายที่ทำลายจากปากเธอ ปากบอกว่ารัก ใจบอกว่าแค่ สุดท้ายไม่เลี้ยวแลปล่อยฉันเกยตื่นตายและฉันคงต้องยอมปล่อยตัวเธอ กลืนน้ำลายกับคำร้าย
นะครับ เอาแจ้งบล็อกมานิดหน่อยไม่เป็นไร <laughs> อย่าไปสนใจ อ่ะมาเข้าที่เนื้อหากันเลย
รักลงก็คือลง แต่ถามชาวประมง
ตำแหน่งการเล่นฟุตบอลนะครับ
เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เกยตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไป
ตำแหน่งนะครับ หลักๆก็จะมีอยู่สี่นะครับ สี่ตำแหน่งก็คือว่าประตู
คือลง แต่ถามชาวประมง
กองหลัง
ไม่เข้าใจ ฉัน
กองกลาง
วาน
และกองหน้านะครับ แต่ในแต่ในในแต่ละตำแหน่ง ในสี่สี่ตำแหน่งนี้ก็จะมีแยกย่อยออกไปนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาเรียนรู้เรื่องอ่า กองกลางและกองหน้า นะครับ เดี๋ยวจะเปิดสไลด์ต่อไป นะครับตำแหน่งกองหน้า นะครับตำแหน่งกองหน้าประกอบด้วยนะครับหลักๆเลยส่วนใหญ่เลยก็จะมีหนึ่งกองหน้าตัวเป้านะครับกองหน้าตัวเป้าอ่า ก็อย่างเช่นอ่าคริสเตียโนโรนัลโดอ่า เบนเซม่าของเรอัลมาดริดนะครับแฮร์รี่เคนของสเปอร์ อ่าแล้วก็ ตัวเด่นๆดังๆเลยก็น่าจะเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ของบาเยิร์นนะครับ อ่าต่อตำแหน่งต่อไปกองหน้าตัวต่ำกองหน้าตัวต่ำนะครับ ก็ ถ้านักเรียนดูบอลมานานก็อย่างเช่นเวรูนี่นะครับ อ่าเวรูนี่เมซุตโอซิล นะครับมาราโดน่า นะครับ อ่าต่อไปตำแหน่งปีกนะครับปีกดังๆเลยระดับโลกเลยเมื่อก่อนจะเป็นพวกแบ็คแฮมนะครับแบ็คแฮมปีกซ้ายแรนกิ๊กนะครับแต่ตอนนี้ นะ ช่วงยุคนี้ก็ต้องเป็นอ่า ซาเน่ อ่า ของแมนยูก็จะเป็นซานโชกรีนวูดอะไรพวกนี้นะครับ นี่ก็เป็นอ่า ตำแหน่งกองหน้านะครับว่าต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับหลักๆนะครับ เป็นตำแหน่งของผู้เล่นฟุตบอลที่อยู่บริเวณหน้าประตูอีกฝ่ายนะครับหน้าที่หลักก็คือการยิงประตูหรือการสร้างโอกาสให้ผู้เล่นอื่นได้ได้ได้ยิงประตูนะครับอย่างเช่นส่งบอลให้เพื่อนหรือยิงเองนะครับหน้าที่ในจังหวะตั้งรับก็มีนะครับแต่ไม่เยอะก็แค่อ่าคอยไล่บอลบีบทางบอลนะครับ แผนการเล่นสมัยใหม่นะครับส่วนมากจะใช้หน้าสามคน นะครับ อ่ายกตัวอย่างเช่นอ่า จะไอ สี่สองไอสี่สามสามนะครับใช้หน้าสามคนสี่สี่สองเนี่ยจะใช้กองหน้าสองคนเป็นกองหน้าคู่แล้วก็ปีกอีกสองข้าง ส่วนสี่สองสามหนึ่งจะใช้หน้าเป้าหนึ่งคนแล้วก็ กลางตัวรุกสามคน นะครับ ต่อไปนะครับ กองหน้าตัวเป้ามาลงรายละเอียดกันที่กองหน้าตัวเป้านะครับที่ครูยกตัวอย่างไปอย่างเช่นพวกโรนัลโดโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับอันนี้ในรูปก็เป็นรุ่นฟานนิสเตลรอยนะครับก็จะรุ่นวินเทจหน่อยยุคเก่าหน่อยเป็นกองหน้าที่ครูชื่นชอบมากนะครับของแมนยู นะครับหน้าที่ของเขาก็คือว่า แน่ๆเลยคือการทำประตู นะครับและเป็นหัวใจหลักของการบุกกองหน้าตัวเป้าเนี่ยจะยืนอยู่หน้าประตูของฝ่ายตรงข้ามตลอดเวลานะครับ คุณสมบัตินะครับต้องเป็นคนที่อ่าสามอ่าตัวสูงใหญ่มีความเร็วเก็บบอลได้นะครับแย่งลูกโยนลูกโหม่งอะไรเงี้ยได้ดีนะทำประตูได้ทั้งเท้าและหัวนะครับ ต่อไปกองหน้าตัวต่ำนะครับกองหน้าตัวต่ำอย่างเช่นพวกวิลุนนี่เมซุตโอซิลนะครับตำแหน่งนี้ ไม่จำเป็นที่จะต้องมี ตัวสูง สูงใหญ่หรือมีความแข็งแกร่งเหมือนกองกลางนะครับแต่เป็นพวกที่ว่าเซนบอลดีเลี้ยงบอลไปกับเท้าได้ดีนะครับ อย่างเช่นมาราโดน่าเบลุนี่โอซิลนะครับและสามารถจ่ายบอลให้กองหน้าตัวเป้า ประสานกับกองหน้าตัวเป้าทำประตูได้ อ่านะครับ ต่อมาตำแหน่งปีกนะครับ ในผู้เล่นตำแหน่งปีกนะครับจุดหลักเลยต้องมีความเร็วนะครับไม่จำเป็นต้องตัวใหญ่มีความแข็งแกร่งแต่ต้องมีความเร็ว เปิดบอลแม่นนะครับสามารถเลี้ยงทะลุทะลวงไปด้านข้างกระชากไปริมเส้นจ่ายบอล นะครับโยนบอลกลับมาให้กองหน้าตัวเป้าหรือกองหน้าตัวต่ำนะครับมงหรือยิงได้นะครับ แต่ยุคสมัยนี้ครูขอเพิ่มเติมนะครับ ยุคสมัยนี้เขานิยมเอาคนถนัดขวาไปเล่นทางซ้ายเอาคนถนัดซ้ายมาเล่นทางขวาในตำแหน่งปีกนะครับ นอกจากจะเปิดจากด้านข้างแล้วก็ยังเพิ่มในรูปการเลี้ยงตัดเข้าในตัดเข้าในจี้เข้าหากองหลังและยิงประตู นะครับอย่างนี้ไออายานโบเบนนะครับ โรบเบนฟองลิเบอรี่ นะ ซาฮาซาฮาของเชลซี เอ่อ ใครอีกเนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นพวกแรดฟอร์ด อ่ากรีนวูด ประมาณนี้ครับ อ่าก็จบกันไปนะครับในตำแหน่งกองหน้า ต่อมาคือตำแหน่งกองกลาง นะครับ ในตำแหน่งกองกลางนะครับ ก็ เป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญเป็นหัวใจของอ่าของทีมก็ว่าได้นะครับ กองกลางนะครับ เป็นตำแหน่งที่เชื่อมต่อ ระหว่างกองหน้า และกองหลัง หน้าที่หลักของตำแหน่งนี้คือการครองบอล และรับบอลจากกองหลังนะครับส่งไปหากองหน้าพร้อมไล่บอลจากผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนะครับ จะเปิดเกมรุกก็ต้องอาศัยกองกลางนะครับเป็นตัวเริ่มต้น จะตั้งจะตั้งเกมรับก็ต้องอาศัยกองกลางกองกลางไล่บอลรับเป็นฝ่ายรับก่อน นะครับส่วนในในทีมนะครับต้องมีกองกลาง เป็นอย่างน้อยหนึ่งคนเพื่อหยุดเกมบุกนะครับของฝ่ายตรงข้าม และนอกจากนั้นก็ยังมีการทำประตูนะครับสามารถยิงไกลได้เป็นคนยิงไกลดีเปิดบอลแว่นนะครับกองกลางจะเล่นไปทั่วสนามเลยดูอย่างเอ็งโกโลกองเต้ นะครับกองเต้จะเป็นกลางตัวรับที่วิ่งไล่ แปดปอดไม่มีหมด อืม ต้องไลฟ์ใหม่แล้วว่า นะครับกองกลางวิ่งไปเกือบทั่วสนาม นะ เมื่อเมื่อจะบุกก็ต้องไปช่วยกองหน้านะครับ เติมเกมอย่างเช่นบรูโน่ บรูโน่ เฟอร์นันเดส พอล ป็อกบา นะครับ เข้าเติมเข้าเข้าเติมเกมเพื่อช่วยทำประตูนะครับ กองกลางนะครับ มีแยกตำแหน่งหลายได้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 หลายประเภทนะครับเพราะว่าตำแหน่งกองกลางเนี่ยเป็นเป็นตำแหน่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นจะมีหน้าที่ของแต่ละคนตายตัว นะครับกองกลาง ตัวกลางกองกลางตัวรับกองกลางตัวรุกกองกลางด้านกว้างนะครับ อ่ามาที่กองกลางตัวกลางก่อนนะครับมีหน้าที่เชื่อมเกมระหว่างกองหลังและกองหน้าช่วยทีมบุก และ เมื่อเสียบอลให้อีกฝ่ายก็ต้องอ่า เป็นมามาช่วยเกมรับนะครับ อ่าตำแหน่งนี้ถือว่าสำคัญและเหนื่อยมาก อ่าต่อไป กองกลางตัวรับนะครับแน่นอนครับคำว่ากองกลางตัวรับมีหน้าที่รับมากกว่ารุกนะครับ เป็นหัวใจ ของของเกมรับนะครับต้อง อ่าต้องเผชิญหน้าก่อนจะถึงกองหลัง นะครับแต่เมื่อมีการบุกนะครับก็จะทำหน้าที่บุกเหมือนกันแต่ไม่จะไม่บุกขึ้นสูงเหมือนกองกลางตัวรุกนะครับ ไปไปแค่ช่วยคอยเชื่อมต่อบอลคอย cover นะครับ ต่อไปกองกลางตัวรุกนะครับที่ครูชอบเลยนี่เลยครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับ กองกลางที่อยู่สูงกว่าปกติ นะครับแต่ไม่เกินศูนย์หน้า สมัยนี้กองกลางตัวรุกแทบจะคล้ายๆกอง หน้าต่ำแต่ว่าจะต่ำกว่านั้นอีกจะต่ำกว่านั้นอีกนิดนิดนึงไม่ไม่มากแต่ก็คือว่าเป็นหัวใจของเกมรุกเลยจังหวะบุกการสร้างสรรค์โอกาสการจ่ายบอลการจ่ายลูก killer pass นะครับส่งต่อให้เพื่อนนะครับเพื่อส่งประตูให้กับ กองหน้าทำประตู ต่อไปนะครับ กองกลางด้านด้านข้างนะครับด้านกว้างหรือกองกลางริมเส้นนะครับ ก็เป็นตำแหน่งที่ อดีต right half left half นะครับเมื่อก่อนจะใช้ อย่างเช่นในแผนในแผนการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับกองกลางมีห้าคนกลางรับสองคน กลางรุกสามคนจะมีรุกตรงกลางก็คือ อ่ารุกตรงกลางและรุกด้านข้างนะครับรุกด้านข้างเนี่ยจะเป็นตำแหน่งนี้นะครับ ออกซ้ายขวาบางในบางครั้งนะครับเลี้ยงไปเปิด มีตำแหน่งที่คล้ายคลึงกับปีกสามารถลากเลี้ยงเข้าในได้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในหัวข้อ การยืนตำแหน่งกองกลางและกองหน้า นะครับ ไลฟ์มีปัญหานิดหน่อยเพราะโดน Facebook บล็อกอีกแล้วนะครับครูดานุพลโดนบล็อกบ่อยมาก อ่าแต่ก็ เดี๋ยวครูจะตัดอ่า ตัดต่อใหม่นะครับแล้วก็เอาโพสต์ใหม่ นะนักเรียนรอชมได้เลยแล้ววันนี้จะมีแบบทดสอบหลังเรียน ลิงก์แบบทดสอบหลังเรียนสิบคะแนนนะครับเรื่อง การยืนตำแหน่งฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นประตู กองหลังกองกลางและกองหน้าให้นักเรียนได้ทำสิบข้อสิบคะแนนนะครับ วันนี้ก็จากกันแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ